รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พ่อเปรียบดังฟ้าทอแสงลงมาปกคลุมพื้นดิน ให้เม็ดทรายกรวดก้อนหินได้อยู่กินพึ่งบุญอาศัย60 กว่าปีที่พ่อสร้างทำไว้มากมาย โครงการในน้ำพระทัยชุ่มช่ำอยู่ในใจไทยทุกดวง
การช่วยเหลือสนับสนุนประชาชนในการประกอบอาชีพและตั้งตัว ให้มีความพอกิน พอใช้ ก่อนอื่นเป็นพื้นฐานนั้น เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งยวด เพราะผู้ที่มีอาชีพและฐานะเพียงพอที่จะพึ่งพาตนเอง ย่อมสามารถสร้างความเจริญก้าวหน้า ระดับที่สูงขึ้นต่อไปได้โดยแน่นอน ส่วนการถือหลักที่จะส่งเสริมความเจริญให้ค่อยเป็นไปตามลำดับ ด้วยความรอบคอบ ระมัดระวัง และประหยัดนั้น ก็เพื่อป้องกันความผิดพลาด ล้มเหลว และเพื่อให้บรรลุผลสำเร็จได้แน่นอนบริบูรณ์ เพราะหากไม่กระทำด้วยความระมัดระวัง ย่อมจะหวังผลเต็มเม็ดเต็มหน่วยได้โดยยาก พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานแก่บัณฑิตของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วันที่ 19 กรกฎาคม พุทธศักราช 2517 สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการฟ้าปกดินสารคดีแห่งการสืบค้นหาต้นคิดและผลผลิตจากความพอเพียง จากพระบรมราโชวาทข้างต้นของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระองค์ทรงชี้ให้เห็นถึงเรื่องความสำคัญของความพอเพียงนะครับ ต้องทำด้วยความระมัดระวังนะครับ แล้วก็เน้นในเรื่องของหลักความพอเพียง เราจะได้มีภูมิคุ้มกัน รวมถึงนะครับทำทุกอย่างต้องทำด้วยความระมัดระวัง เหมือนเช่นแขกรับเชิญของเราในวันนี้ เรื่องราวจะเป็นไง ไปชมตัวอย่างเลย วิถีปราชญ์วันนี้พูดคุยกับแม่กนกวรรณ สาริวาทนักศึกษามหาวิทยาลัยชีวิตชุมชนบ้านฟ่อน ผู้เลี้ยงชีวิตตนเอง และชุมชนให้มีความเข้มแข็งสามารถพึ่งพาตัวเองได้ครับ
ดังฟ้าปกดินพระภูมินทร์ปกป้องคุ้มภัย
พ่อครับ ป่าเป็นยังไงอะครับ
ป่าก็เป็นจุดเริ่มต้นของทุกชีวิต
ว้าว
มีต้นไม้น้อยใหญ่แผ่กิ่งก้านสาขา เป็นแหล่งต้นน้ำ แหล่งอาหาร และคอยผลิตอากาศบริสุทธิ์ เที่ยวป่าไปถึงไหนแล้วลูก เรื่องเล่าจากป่ากำลังจะเกิดขึ้นจริง ป่าในกรุงครั้งแรกของป่านิเวศ แหล่งเรียนรู้และปอดแห่งใหม่ของคนเมือง
ดังฟ้าปกดิน พระภูมินทร์ปกป้องคุ้มภัย
สนับสนุนโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชนพลังที่ยั่งยืน และตอนนี้นะครับเจฟฟรีย์ก็อยู่ที่อำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางเราจะไปพบกับแขกรับเชิญของเราเมื่อก่อนเธออาจจะยังไม่รู้จักกับตัวตนของเธอที่แท้จริงนะครับแต่ว่าหลังจากที่ไปเรียนที่มหาวิทยาลัยชีวิตนะครับชีวิตของเธอก็เปลี่ยนแปลงไปนะครับทุกวันนี้เป็นแกนสำคัญในการขับเคลื่อนให้ชุมชนนะครับสามารถที่จะเป็นชุมชนที่เข้มแข็งแล้วก็สามารถที่จะพึ่งพาตัวเองได้เรื่องราวเป็นไงทางนี้เลย สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านผู้ชมครับนี่แม่กนกวรรณครับ เก็บอะไรอยู่ครับเนี่ย
กำลังเก็บผักเชียงดาค่ะ
ผักเชียงดาเอ๊ะมันเป็นยังไงครับเป็นผักอะไรเอาไว้ทำอะไรฮะ
เป็นผักพื้นบ้านเป็นใช้ทำอาหารได้หลายอย่างค่ะ
อ๋อประกอบอาหารโอ้โหนี่เก็บเยอะเลย
ประกอบอาหาร ค่ะ
นี่เอาไปทำอะไรครับเนี่ยเก็บหมดเลยเหรอครับ
ค่ะ เก็บหมดเลยค่ะ เพราะเหลือกินแล้วจะเก็บไปให้เพื่อนบ้านในชุมชนค่ะ
อ๋อ โอ้โหดีเลยครับถ้างั้นเดี๋ยวผมช่วยแล้วกันครับ ผักเชียงดาเอามาทำเป็นชาใช่ไหมครับโอ้โห
ค่ะ
ก็คืออันนี้เนาะ
ค่ะ
แล้วมันดียังไงครับแม่
คือเขาเป็นราชินีค่าน้ำตาล รักษาโรค น้ำเบาหวาน
อ๋อ
ลดน้ำตาลในหลอดเลือด
ช่วยลดน้ำตาลลดน้ำตาลคอเลสเตอรอลอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ลดความดัน ค่ะ
ปลูกผักอะไรไว้เต็มไปหมดเลยอย่างนี้คือปลูกเองหมดเลย
ปลูกเองค่ะ
ปลูกเองหมดเลยแล้วก็เริ่มปลูกได้ยังไงครับ
ก็เมื่อตอนที่มารู้จักตนเองค่ะ ก็เลยปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูกค่ะ คือก่อนหน้านั้นเนาะ มัน คือเราใช้ชีวิตไปตามกระแสนิยม
ครับ
เขามีอะไรขายเราก็กินไปซื้อ มุ่งเน้นแต่จะซื้อค่ะ ไม่ได้รู้จักตัวเองว่าทรัพยากรในท้องถิ่นเรามีคุณค่า มีอะไรมากมายค่ะ
อืมครับผมแล้วไอ้คำว่ารู้จักตัวเองเนี่ยไปรู้จักที่ไหนยังไงครับบ้างครับเผื่อผมจะได้ไปทำความรู้จักมั่งครับ
ก็ตอนเข้าไปเรียนม.ชีวิตค่ะ
ครับมหาวิทยาลัยชีวิต
มหาวิทยาลัยชีวิตค่ะ
อ๋อแล้วทำไมถึงตัดสินใจเข้าไปเรียนนะครับ
ก็เห็น แผนการเรียนเขาดีคือเริ่มต้นที่ตัวเราเอง เรียนรู้ตัวเราเอง
ครับ
เราก็อยากรู้ ก็เลยเข้าไปศึกษาค่ะ
แล้วทีนี้เราได้อะไรจากการไปศึกษาที่มอชีวิตบ้างครับ
อันดับแรกเราได้ไปเปลี่ยนแปลงตัวเอง โดยการที่ไปปรับวิธีคิด วิธีปฏิบัติ วิธีให้คุณค่า และเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง อย่างลึกซึ้ง มีการวางแผนชีวิตค่ะ
ครับ
แผนชีวิต 4 แผน คือเรื่องของแผนเวลา แผนอาชีพ แผนการเงิน แผนสุขภาพ
แบ่งเวลาของตัวเองนะครับให้มีประโยชน์ที่สุด
ค่ะ ให้มีประโยชน์อย่างคุ้มค่า
อย่างเช่นอะไรครับ
อย่างเช่นใช้เวลาว่างมาปลูกพืชผัก อย่างเงี้ยค่ะ หลังจากเลิกงานแล้วก็มารดน้ำผัก มีความสุขด้วยค่ะ ค่ะ
แล้วก็ต่อไปก็คือเรื่องของอาชีพใช่ไหมฮะ
อาชีพค่ะ
เป็นไงครับ
คือตอนนั้นก็เป็นนักการเมือง แล้วก็ไปพัฒนาอาชีพของตนเองให้เกิดประโยชน์กับชุมชนมากที่สุดค่ะ โดยการนำความรู้จากมหาลัยชีวิตไปทำแผนแม่บทชุมชน ไปศึกษาปัญหาชุมชน เอาปัญหามาทำกิจกรรมโครงการแก้ไขปัญหาให้กับชุมชนค่ะ
เรื่องที่ 3คือเรื่องอะไรครับ
ค่ะ ก็เรื่องแผนการเงิน
การเงิน
คือเดิมเราซื้อทุกอย่างผักอะไรเราก็ซื้อ พอเรามามีแผนการเงิน ปลูกพืชผักกินเอง รายจ่ายเราก็ลดลงค่ะ
ลดลง ทีนี้เราก็เริ่มมาถึงเรื่องของการเงินแล้วก็บริหารเงินได้ดีขึ้นใช่ไหมครับแล้วก็การเงินและการงานเวลาและสุดท้าย
ค่ะ สุขภาพค่ะ
สุขภาพเป็นไงครับ
ค่ะ ก็สุขภาพดีขึ้นค่ะ หลังจากไปเรียนม.ชีวิต ไม่เป็นโรคความดัน ไม่เป็นโรคไขมัน ไม่เป็นโรคเบาหวาน เหมือนที่ชุมชนเขาเป็นกันมากที่ว่าร้อยละ60 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยค่ะ
หลังจากที่ได้ความรู้มานะครับก็4แบบอย่างที่บอกนะครับก็มาปรับใช้กับชีวิตของเราแล้วก็การที่จะเรียนที่มหาวิทยาลัยชีวิตเห็นบอกต้องมีการทำโครงงาน
ค่ะ
ของคุณแม่ทำโครงงานอะไรครับ
โครงงานปลูกพืชผักสวนครัวและพืชผักสมุนไพรเพื่อลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวค่ะ
เอาละครับไหนๆเราอยู่ตรงนี้ละขออนุญาตไปดูโครงงานของคุณแม่นิดนึงดีกว่านะครับ ไปกันเลยครับ
เมื่อก่อนเขาก็ บ้านเขาก็เป็นบ้านไม้ก็มีปัญหาเรื่องหนี้สินมีปัญหาเรื่องจัดการชีวิตไม่ลงตัวเนาะมีปัญหาสารพัดอย่างก็เลยบอกว่ามาเรียนมชีวิตที่ ว่าเผื่อชีวิตจะได้ดีขึ้นเพราะหลักสูตรมันเกี่ยวกับชีวิต แล้วก็การเป็นนักศึกษาก็ต้องเรียนมชีวิตชีวิตต้องดีขึ้นระหว่างเรียนไม่ใช่เรียนจบแล้วชีวิตดีขึ้นนะต้องดีขึ้นระหว่างเรียน ชีวิตเราดีขึ้นเราก็ไปช่วยชุมชน
เอาละครับตอนนี้เรามาดูโครงงานของคุณแม่นะครับ เป็นโครงงานเกี่ยวกับการปลูกผักแล้วก็พืชสมุนไพรใช่ไหมครับทำไมถึงเลือกปลูกในบ้านนะครับ
ก็อยากปลูกทุกอย่างที่เรากินค่ะเราจะได้ไม่ต้องลดรายจ่ายเราไม่ต้องไปซื้อค่ะมีผลไม้กินที่บ้านค่ะ
ก็คือเดินออกมาเด็ดได้เลยง่ายสะดวกใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะฤดูไหนก็มีผลไม้ประเภทนั้นกิน
เห็นบอกว่าเน้นในเรื่องผักพื้นบ้านเยอะเหมือนกัน
ค่ะผักพื้นบ้านค่ะ
มีอะไรบ้างครับพาไปดูหน่อยได้ไหมครับ
ผักพื้นบ้าน
ก็มีพวกพืชแล้วก็สมุนไพรก็มีอย่างผักเชียงดาพวกนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะอันนี้ผักเชียงดาเป็นพืชสมุนไพรค่ะเพราะว่าอันนี้กินแล้วคือจะช่วยเขาเป็นราชินีฆ่าน้ำตาลในเลือดกินแล้วช่วยลดโรคเบาหวาน ความดันไขมันในหลอดเลือดค่ะแล้วอีกตัวหนึ่งเขา กินแล้วคือมีคลอโรฟิลล์สูงช่วยชะลอความแก่
และทราบมาว่าตรงนี้เนี่ยนะครับ เราไม่ใช้สารเคมีเลย
ค่ะเป็นผักปลอดสารค่ะ
โอ้โห
ปุ๋ยเราก็ทำเอง
ทำเองเลยเหรอครับ
ค่ะ
ถ้างั้นรบกวนพาไปดูนิดนึงดีกว่าครับ
ค่ะค่ะ
เอาละครับเราไปดูปุ๋ยใช่ไหมครับเห็นคุณแม่บอกว่าทำเองหมดเลย
ปุ๋ยก็ทำเองทำจากเศษอาหารในบ้านไม่ต้องซื้อค่ะ
อ๋อ โอ้โหพาชมหน่อยครับ
ค่ะคือเศษอาหารที่ เหลือใช้ในบ้านนะคะเราก็เอามาทำหมัก ทำปุ๋ยน้ำหมัก ปุ๋ยหรือว่าน้ำหมัก EM ซึ่งพอดอเขาก็ให้สูตรเรามา
อ๋อ
ก็ใส่สารพอดอเข้าไปก็เอาเศษอาหารมาหมักแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะทิ้งไว้สักอาทิตย์หนึ่งให้เข้มข้นค่ะ
แหมมีแบบว่ามีหนงมีหนอนในนี้คือ
ถ้าเข้มข้นมีหนอนเป็นตัวย่อยสลายให้มันเน่าเปื่อยง่ายค่ะ
แหมก็เรียกว่าลดรายจ่ายไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยนะครับ
ไม่ต้องซื้อปุ๋ย้
แล้วก็ใช ที่เรามีอยู่แล้วก็คือพวกเศษอาหารอะไรก็มาทำเองเลย
ค่ะ เศษอาหารอันนั้นก็เศษวัชพืชเศษใบไม้ใบหญ้ารอบๆเอาไปไว้ข้าง รั้วอะไรให้แห้งก่อนเสร็จแล้วก็เอามาหมัก ผสมมูลสัตว์ค่ะมูลหมูมูลไก่ แล้วก็เอาน้ำหมักผสมด้วยอย่างเงี้ย
โอเคครับก็นี่ก็คือมีทั้งแบบว่าเยอะแยะเลยมีทั้ง ผัก ที่ทำเองปุ๋ยทำเองนะครับ
ทำเอง
แหมชักอยากเห็นแล้วครับว่าจะมีอะไรให้เราได้เรียนรู้อีกมั้งครับ แล้วก็นอกจากคุณแม่นะครับจะใช้ความรู้นะครับมาทำในพื้นที่ของเราทำโครงงานของเราแล้วเห็นบอกว่านำความรู้ตรงนี้เนี่ยมาใช้กับอาชีพแล้วก็ถ่ายทอดให้ชุมชนด้วยเป็นยังไงครับ
รสหวาน ค่ะคือ เราได้ข้อมูลเนาะจากชุมชน ส่วนมากจะป่วยเป็นโรคเบาหวานความดันไขมันและปัจจุบันก็โรคมะเร็งก็มาเป็นอันดับหนึ่งด้วยก็เลยต้องปลูกพืชผักกินพืชผักสมุนไพรเพื่อป้องกันและก็ลดปัญหาเรื่องสุขภาพของชุมชนด้วยค่ะปลูก
ทำให้ชุมชนเนี่ยสามารถที่จะ เรียกว่าเริ่มพึ่งพาตัวเองดูแลตัวเองได้นะครับผมชักอยากเห็นแล้วครับว่าการแบ่งปันตรงนี้นะครับแล้วก็การต่อยอดนะครับไปสู่ชุมชนเนี่ยมันจะเป็นหน้าตาเป็นยังไงนะครับแต่ว่าตอนนี้พักสักครู่ดีกว่าครับ
ค่ะ
ดังฟ้าปกดินพระภูมินปกป้องคุ้มภัย
พ่อครับ ป่าเป็นยังไงอะครับ
ป่าก็เป็นจุดเริ่มต้นของทุกชีวิต
ว้าว
มีต้นไม้น้อยใหญ่แผ่กิ่งก้านสาขา เป็นแหล่งต้นน้ำแหล่งอาหาร และคอยผลิตอากาศบริสุทธิ์ เที่ยวป่าไปถึงไหนแล้วลูก เรื่องเล่าจากป่ากำลังจะเกิดขึ้นจริง ป่าในกรุงครั้งแรกของป่านิเวศ แหล่งเรียนรู้และปอดแห่งใหม่ของคนเมือง
ดังฟ้าปกดินพระภูมินปกป้องคุ้มภัย
อย่างที่บอกนะครับว่าคุณแม่นะครับได้นำความรู้จากมหาวิทยาลัยชีวิตมาปรับใช้ในชีวิตของเราเองนะครับในการพึ่งพาดูแลตัวเองนะครับแล้วก็นอกจากนั้นนะครับยังสามารถที่จะส่งต่อความรู้ตรงนี้ให้กับคนในชุมชนด้วยทำยังไงครับ
คือจากการที่เราเป็นอยู่ในชุมชนนะคะก็จะเห็นปัญหาของชุมชนอันดับแรกก็จะมาทำแผนแม่บทแผนแม่บทก็คือแผนชีวิตของชุมชนโดยเก็บข้อมูล ก็นำข้อมูลมาวิเคราะห์โดยนักศึกษามชีวิตนะคะเช่น ค่าใช้จ่ายในครัวเรือนของสมาชิก ในชุมชนเขาก็บริโภคผักกันก็ปีหนึ่งก็เป็นแสนเนื้อหมูก็เป็นแสน หนี้สินก็70กว่าล้านอย่างเงี้ยก็ จัดเวทีเอาชาวบ้านมานั่งคุยกันว่า ทำไมเราต้องซื้อผัก หนี้สินเราทำไมเยอะ ชุมชนก็ตอบว่าเราไม่มีที่ทำกิน ที่บ้านก็คับแคบปลูกไม่ได้ น้ำประปาก็แพงไม่มีแหล่งน้ำธรรมชาติ จากการวิเคราะห์ปัญหาชุมชนเราก็ได้แนวคิดว่า เราจะแก้ไขปัญหาชุมชนอย่างไรค่ะ พอดีเล็งเห็นพื้นที่ที่ยังว่างเปล่าอยู่ก็เป็นของหน่วยงานสหกรณ์นิคมห้างฉัตรก็คือพื้นที่ตรงนี้ค่ะ
ครับ ตอนนั้นรวมตัวกันแล้วนะครับก็มีลงเงินกันด้วยรวมตัวกันด้วยทำอะไรครับ
ก็คือมาพัฒนาที่ตรงนี้
ที่ตรงนี้เป็นที่ของสาธารณะ
อันดับแรก ที่ของ
ใช่ไหมครับ
หน่วยงานราชการเป็นของ
ก็ทำเรื่องขอไปแล้วก็ขอใช้พื้นที่ตรงนี้
ทำเรื่องขอ ค่ะ
แต่ละคนมีวิธีการเลือกพื้นที่ยังไงครับ
ก็มาจับฉลากกัน
ใช้วิธีจับฉลาก
แปลงหนึ่งแปลงสองใครจับได้แปลงไหนก็รับผิดชอบแปลงนั้น
อ๋อก็คือเหมือนอย่างที่เห็นข้างหลังนี้ก็คือแบ่งมาเป็นแปลงแล้วก็จับฉลากใครโชคดีก็ได้แปลงที่แบบว่าสวยหน่อยนะครับ
ค่ะข้างหลังนี้ ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นนะครับมีกติกายังไงครับกับตรงนี้
ก็คือใช้ห้ามใช้เคมี
ห้ามใช้สารเคมี
ต้อง ค่ะต้องปลอดสารโดยการที่นำวัชพืชที่มีอยู่ ให้เกิดความคุ้มค่าโดยมาทำปุ๋ยน้ำหมักปุ๋ย หมักเหมือนที่บ้านแม่ทำ
อ๋อก็คือแล้วก็จะมีองค์ความรู้มาถ่ายทอดให้ด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็องค์ความรู้ตรงนี้ได้มาจากไหนครับ
ก็ได้จากหน่วยงานราชการเนาะ อย่างเช่น เรื่องปุ๋ยเรื่องดินตอนนั้นมาตรงนี้แย่ที่สุดเลยปลูกอะไรไม่ขึ้นเป็นถึงป่าก็ได้หน่วยงานพัฒนาที่ดินเข้ามาอบรมให้ความรู้เอาดินไปวิเคราะห์ว่าดินตรงนี้เป็นกรดหรือเป็นด่างอย่างเงี้ย
ครับผมก็คือเอาตอนนี้มีที่และมีองค์ความรู้จากหน่วยงานต่างๆนะครับมาถ่ายทอดแล้วครับแล้วทีนี้เราก็มีกติกาว่าห้ามใช้ปุ๋ยนะครับ
ใช้ปุ๋ยเคมี
แล้วทีนี้ นอกจากนั้นนะครับกติกาในเรื่องการปลูกมีกำหนดไหมว่าต้องปลูกอะไรไม่ปลูกอะไรหรือว่าแล้วแต่แต่ละแปลง
คืออันดับแรกเราจะให้สมาชิกทุกคนปลูกผักเชียงดาเพราะเราจะมุ่งเน้นสุขภาพเพราะว่า
อืม
สมาชิกเราก็สุขภาพเขาก็เป็นเบาหวานความดันอยู่นอกจากนั้นก็ตามที่ความถนัดของสมาชิกปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกเราจะเน้นและให้ทำบัญชีครัวเรือนว่าพอมาร่วมกิจกรรมปลูกพืชผักแล้วสามารถลดรายจ่ายไหมอย่างนี้ค่ะไม่ต้องซื้อผักกิน
อืม ต้องมีการเก็บผลเก็บสถิติด้วยใช่ไหมครับแต่ว่าที่สำคัญก็คือต้องเป็นการปลูกเพื่อที่จะใช้บริโภคไม่ใช่ปลูกพืชเชิงเดี่ยว
ค่ะ ค่ะผสมผสานค่ะ
อ่า อะไรครับ
แล้วมีเลี้ยงสัตว์ด้วยเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดอะไรที่
อันนี้ก็คือเป็นเหมือนทุกคนก็ไปใช้ตรงพื้นที่ตรงนั้นได้เหมือนกัน
ค่ะก็จัดล็อกให้คนละแปลงอย่างเงี้ย
มีทั้งแบบว่าพืชผักก็มีเลี้ยงสัตว์ก็มี
ค่ะ
นะครับโอ้โหเห็นแล้วอย่างนี้แล้วชักอยากเห็นแล้วครับว่าพื้นที่ใหญ่ๆนะครับมาแบ่งซอยกันนะครับแล้วก็ใช้ประโยชน์ร่วมกันกี่คนนะฮะ
47คนค่ะ
47 แปลงด้วยกันนะครับ47 คนด้วยกันนะครับเขาทำกันยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูแผนคร่าวๆดีกว่า
ค่ะ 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 อันนี้
แล้วนี่คือแปลงของใครครับ
ก็แปลงของลุงอำนวยค่ะแปลงที่ 1ค่ะคือนายอำนวยสวรรณงา
ครับผม
คือเขาก็ปลูกชะอมปลูก มะนาว ปลูกผักเชียงดาเหมือนกันอยู่ทางนู้นมีเลี้ยงปลาด้วยปลูกผักด้วยค่ะ
อ๋อก็พื้นที่จริงๆก็ไม่เยอะนะดูแบบไม่ประมาณ ครึ่งไร่ถึงไหม
ค่ะก็ไม่ถึงไร่ค่ะ 3งานค่ะ3 งานกว่าๆก็เขาให้ใช้พื้นที่อย่างคุ้มค่าค่ะ
ไม่ถึงไร่ อ๋อ ใช่เลยครับก็มีปลูกแบบเยอะแยะเลยแล้วเท่านี้ก็ถือว่าจริงๆมีพื้นที่แค่นิดหน่อยก็สามารถที่จะดูแลตัวเองพึ่งพาตัวเองได้แล้วนะครับไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะแยะเลยนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับที่เขาใช้วิธีบริหารจัดการของชุมชนนะครับแล้วก็สามารถที่ทำให้ชุมชนเนี่ยพึ่งพาตัวเองได้หลายคนก็เลือกที่จะปลูกแล้วแต่ที่เราอย่างที่บอกว่าหลักความพอเพียงปลูกอย่างที่กิน
ค่ะ ค่ะ ค่ะพึ่งพาตนเองได้ค่ะ ค่ะ
กินอย่างที่ปลูก
ค่ะ
แล้วตรงนี้ก็มีบ่อส่วนกลางเอาไว้ทำอะไรครับ
บ่อส่วนกลางที่เราใช้ หลักก็คือดึงน้ำสูบน้ำขึ้นมาลดพืชผักแต่ละแปลงค่ะ
อ๋อนะครับก็มีบ่อตรงนี้ไว้สำรองให้ทุกคนได้ใช้
ค่ะ ค่ะสำรอง ได้ใช้ตลอดทั้งปี ไม่แห้งค่ะ
และตรงนี้มีเลี้ยงอะไรไหมฮะ
ก็มีค่ะมีปลา ธรรมชาติกรมประมงเขาเอามาให้ก็จะปล่อยไว้ตรงนี้ค่ะพอเดือนเมษามันจะแห้งหน่อยสมาชิกก็ มาร่วมกันลงจับปลามากินกัน
อ๋อ
ค่ะ เอามาฉลองปีใหม่กัน
แหมนะครับ Happy New Year นะครับ
ค่ะ
ฉลองด้วยปลาซะเลย อันนี้ก็เป็นพื้นที่เลี้ยงสัตว์ใช่ไหมครับที่แบ่งไว้ให้เป็นล็อกๆใครสนใจจะเลี้ยงสัตว์
ค่ะ ค่ะ
ก็ทำได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็เหมือนเดิมจับฉลาก
ค่ะก็จับฉลากเหมือนแปลงพืชผักค่ะก็คือ บางรายเขาก็ไม่เอาคือเอาสมาชิกว่ามีความ
สมัครใจ
สมัครใจต้องการจะเลี้ยงสัตว์ก็แบ่งให้เลี้ยงตามที่เขามีความถนัดค่ะ
เพราะฉะนั้นนะครับก็ทุกคนก็ได้ประโยชน์ตรงนี้จากการที่เราไปเรียนที่มหาวิทยาลัยชีวิตเราก็ได้เปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่รู้จักตัวเอง
ค่ะ ค่ะ เปลี่ยนค่ะ
แถมยังสามารถต่อยอดถ่ายทอดความรู้นะครับให้กับชุมชนให้ชุมชนได้สามารถที่จะมีความเข้มแข็งนะครับ
ค่ะ
กว่าจะมาเป็นทุกวันนี้เป็นชุมชนที่เข้มแข็งนะครับอุปสรรค
ก็
ใหญ่ๆคืออะไรครับ
ปัญหาก็มีค่ะเพราะว่าการเป็นนักการเมืองมันก็จะมีปัญหาแต่การที่เราเอาปัญหานะมา แก้ไขปัญหาชุมชนเอามาแก้ไขการมองหรือว่าคิดทางบวกจะช่วยลดปัญหานั้นไปค่ะคือการที่ไปเรียนมอชีวิตเราสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเราสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตชุมชนจากชีวิตชุมชนเดิมจะเป็นชีวิตที่อยู่กับโรงงานคือเหมือนไม่ต่างกับทาสสมัยก่อนเพราะ เช้าไปเย็นกลับต้องทำอยู่ทุกเวลาซึ่งปัญหาที่ตามมาก็คือปัญหาครอบครัวพอเราเอาชุมชนมาทำตรงนี้ชุมชนเกิดองค์ความสุขมากขึ้นเพราะใช้ชีวิตแบบพอเพียงในตามพระราช ปรัชญาของพระเจ้าอยู่หัวคือเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
ครับผมแล้วทุกวันนี้นี่ ชุมชนมีความเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนครับ
ก็เปลี่ยนแปลงเดิมจะต่างคนต่างอยู่ต่างคนเช้ามาก็มุ่งไปทำงานโรงงานคือไม่ได้สนใจกันบ้านก็ ใกล้เคียงกันแทบไม่ทักไม่ทายพอเรามารวมอยู่กลุ่ม ทักทายกันใครไม่สบายก็ไปเยี่ยมกัน คือให้กำลังใจมีอะไรก็แบ่งปันกันบ้านนี้มีไข่เป็ดก็เอามาบ้านนี้มี ให้บ้านมีผักบ้านมีผักก็เอามาแบ่งปันบ้านมี ไก่อย่างเงี้ยคือเป็นความสุขคือวิถีชีวิตเดิมๆของชนบทเราเริ่มกลับเข้ามาค่ะ
แหมนอกจากจะตัวเองมีความสุขแล้วมีความมั่นคงนะครับก็สามารถที่จะถ่ายทอดให้กับชุมชนให้กับเพื่อนบ้านได้ด้วยโอ้โหเยี่ยมเลยครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายนะครับถ้าพูดถึงหลักความพอเพียงในนิยามของเราคืออะไรครับ
คือความพอเพียงก็คือความทำ พอดีทำพอประมาณทำที่เราสามารถทำได้ เรามีความมีภูมิคุ้มกันคือ อะไรจะเกิดขึ้นเศรษฐกิจจะล้มจะอะไรแต่เราสามารถอยู่ได้เพราะเราพึ่งพาตนเองปลูกผักกินเลี้ยงสัตว์กินแล้วก็ไม่มีผลกระทบอะไรเท่าไหร่ แล้วก็คือเราใช้ชีวิตแบบไม่ประมาท
และนี่ครับก็คือความสำคัญของคำว่าพอเพียงนะครับแล้วก็ที่นี่ก็ยังเป็นศูนย์เรียนรู้อีกด้วยเพราะฉะนั้นใครที่สนใจจะเข้ามาศึกษาเข้ามาเรียนรู้ก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาได้เลยใช่ไหมครับจะมาดูงานที่นี่ก็ได้หรือว่าติดต่อทางมหาวิทยาลัยชีวิตก็สามารถทำได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันนี้เราได้ความรู้เยอะแยะมากมายเลยนะครับยังไงต้องขอขอบคุณคุณแม่มากนะครับที่พาเรามารู้จักกับคำว่าพอเพียงแล้วก็พึ่งพาตัวเองขอบคุณนะครับ
มาสร้างชีวิตชุมชนให้ ชุมชนพึ่งพาตนเองได้ชุมชนเข้มแข็งชุมชนมีกินมีใช้และใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างคุ้มค่าและอีกอย่างหนึ่งก็คือการสร้างความสามัคคีการอยู่ร่วมกันอย่าง สันติสุขสร้างความสุขให้กับชุมชนค่ะ ความพอเพียงก็คือทำพอดีทำพอประมาณทำที่เราสามารถทำได้แล้วก็คือเราใช้ชีวิตแบบไม่ประมาท สร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน เราไม่ต้องไปอิงกับเศรษฐกิจหรือไปอิงกับสังคมอะไร เกิดอะไรขึ้น เราก็สามารถที่จะ มีกินมีใช้ และมีศักดิ์ศรีอยู่ในพื้นที่ของตนเองค่ะ
มาถึงช่วงคำถามประจำสัปดาห์นี้นะครับ ถามว่าแม่กนกวรรณใช้โครงงานชื่อว่าอะไร พิมพ์ FA1 ตอบว่า ปลูกผักสวนครัว พืชสมุนไพรปลอดสารพิษ ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ในครอบครัว พิมพ์ FA2 ตอบว่า วิธีการประหยัดและอดออมของฉัน ทราบคำตอบแล้วส่งมาได้เลยนะครับ ตามที่อยู่ที่ขึ้นในข้างล่างนี้ และนี่คือรายชื่อของผู้ที่ตอบถูก2ท่านแรก รับไปเลย ยินดีด้วยครับ
ดังฟ้าปกดิน พระภูมินทร์ปกป้องคุ้มภัย เป็นบุญของชนชาวไทย ที่เราได้มีพ่อหลวง ขอตั้งปณิธานแทนหัวใจคนไทยทุกดวง ขอทำความดีถวายพ่อหลวงให้พ่อหมดห่วงทรงพระเจริญ